กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวคาเฟ่แห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอย่านตาขาวนะครับ จังหวัดตรัง เป็นคาเฟ่ที่ติด ริมน้ำนะครับ และที่นี่พร้อมที่จะบริการให้เช่าเต็นท์ด้วยนะครับ และบรรยากาศในยามเย็นนะครับ จะมีนักดนตรีมาเล่นเพลงให้เราได้ฟังกันด้วย ส่วนเต็นท์ที่พักจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของคาเฟ่นะครับ เหมาะที่จะมาพักผ่อนจริงๆ
เป็นคำไม่ชินหูใคร บางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้ วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิด อยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แตะมือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน หนึ่งนั้นจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก ก็คิด อยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แตะมือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยเฉย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิด อยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน